สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บต้นหอมป่า น้องก็บอกพี่วารุตาช่วยไปเก็บให้ดูหน่อย ไปเก็บมานะคะ จะเอามาทำอาหารด้วยค่ะ ต้นหอมป่านี้นะคะ เราจะเก็บมาทำใส่ไข่เจียว ไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะได้เยอะขนาดไหนไปลุยกันเลยวันนี้แดดดีดีดีใจจังเลยค่ะ วันนี้มีแดด แดดดีแบบนี้อยู่บ้านทำไมล่ะคะ ก็ออกหากินเลยค่ะ มีแดดแบบนี้ตอนกลางวันแบบนี้เห็นอะไรชัดเจนไปหมดเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าเจอขวดเก็บขวด เจอกระป๋องเก็บกระป๋อง แล้วก็เจอเงินก็เก็บเงินด้วยค่ะ โดดเด่นโดดเด่นขอเก็บก่อนจ้านี่ค่ะ3 บาท แดดกำลังมา ขวดกระป๋องกำลังมารัวๆ ว้าว เขาจัดงานเขาเรียกว่าตะโกนขายของกันค่ะ วารุตาดูที่ขวดกับพี่น้อง3ขวดนี้ขอเก็บก่อนเลยจ้า อุ้ยข้าวของเยอะแยะมากรองเท้ากระเป๋าเข็มขัด อุ้ยอุ้ยเยอะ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 อุ้ยร้านนี้ขายลูกอม นี่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ร้านนี้ขายเฟรนช์ฟรายทอดจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็เรียกว่า Hollandisch Pommes ร้านนี้ขายปลาข้าวของเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อยากจะได้อะไรซื้ออะไร มีให้ทุกแบบเลยค่ะ วารุตาเอาขวดมาส่งก่อนนะคะ ได้มาแล้วค่ะ 32 เซนต์ ได้มาแล้วค่ะ 40 เซนต์ของวารุตา วันนี้แดดดีคนเยอะมากๆเลยค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ริมแม่น้ำรัวที่เดิมที่ไหนมีน้ำมีความสดชื่นมีความอุดมสมบูรณ์ที่นั่นค่ะ เราเจอแล้วนะคะ ต้นหอมป่า แต่เรายังไม่เก็บมุมนี้เดิน กันต่อเลยค่ะ ไปหามุมที่เยอะๆ เราก็จะได้เก็บกันแบบ สะใจกันไปเลยค่ะ โอ้โหวารุตาเจอกลุ่มนี้เขียวกระจีเขียวมากๆเลยค่ะ เจอแล้วแต่ยังไม่เก็บเดินต่อค่ะ เดินต่อ มุมนี้เขียวกะจีกันเต็มทุ่งกันไปเลยค่ะ ใครที่ยังไม่รู้จักต้นหอมป่า นี่ค่ะ หน้าตารูปร่างเขาก็เหมือนกับต้นหอมเรานี่แหละค่ะ ต้นหอมนี่นะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกเพราะว่าหัวเขาอยู่ใต้ดินค่ะ เราก็กินใบของเขาแบบนี้เลย
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา เรามีป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมพา ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบาน เบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ ฟ้าวันใหม่ กับชีวิตพอเพียง คือชีวิตง่ายๆ ของวารุตา ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ
เลือกเอากอใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
บอกกับตัวเองเรื่อยไป
นี่ค่ะ กำลังแบบ
เราใช้
นึกถึงต้นข้าวบ้านเราเลยค่ะ
ธรรมะสอนตน
ถ้าเราไม่ได้เอาหัวเขาขึ้นมา เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ
แสงแดด ดอกไม้สายงาม ก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวารุตา ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำ ก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิต บนทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวารุตา
นี่คือหัวเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ฮัลโหล หัวขึ้นมาอีกแล้วค่ะ นี่หัวเขาค่ะ วารุตาได้เยอะพอสมควรแล้วค่ะ ต้นหอมป่านี้นะคะ จะตรงกับภาษาเยอรมันนั่นก็คือชนิดเหล่าค่ะ ทานสดก็ได้เอาไปใส่ในไข่เจียวหรือผัดใส่ไข่หรือทำซุปหรืออะไรก็ได้หรือจะเอาไปดองก็ได้เป็นสารพัดนึกอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเก็บต้นหอมป่ารับประทานกำลังแตกกันมาให้เราได้กินกันแบบเต็มที่กันเลยค่ะ เรียนรู้ก่อนนำมารับประทานนะคะ วารุตาอยู่ท่ามกลางแสงแดดสดชื่นมากๆ แล้วได้มาเก็บต้นหอมป่าหอมชื่นใจ ก็ อยากให้ทุกๆท่านได้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของวารุตาด้วยนะคะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย